สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวจากศึกฟุตบอล เอเอฟเอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง มาฝากกันกับควันหลงจากเกมบิ๊กแมตช์ในกรุ๊ป บี ระหว่างทีมชาติ Vietnam และก็ทีมชาติ Malaysia ที่แข่งขันกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและจบลงไปด้วยชัยชนะ สาม ประตูต่อศูนย์ของทัพดาวทองที่เต็มไปด้วยดราม่ามากมายตั้งแต่ก่อนเกมยันหลังเกมไม่ว่าจะเป็นดราม่าในเรื่องของลูกจุดโทษที่นำมาสู่ประตูที่สองของ Vietnam ที่เกิดจากการทำฟาวล์นอกสนามของนักเตะ Malaysia ที่ได้สร้างความงุนงงให้กับแฟนบอลส่วนใหญ่ก่อนที่จะได้รับการเฉลยกันในภายหลังว่ามันมีกติกาที่การทำฟาวล์นอกสนามในจังหวะต่อเนื่องผู้ตัดสินสามารถเป่าให้เป็นจุดโทษได้ที่ก็น่าจะเป็นความรู้ใหม่สำหรับใครหลายๆคนรวมทั้งตัวแอดมินด้วยส่วนอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากมายแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมจะเก็บตกมาให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ก็คือเรื่องของสภาพสนามมีดิงของ Vietnam ที่จะใช้เล่นเกมเหย้าทุกนัดของพวกเขาในศึก AFF Cup ในครั้งนี้ที่สภาพพื้นหญ้าในสนามดูจะย่ำแย่เกินไปสำหรับใช้การแข่งขันในระดับชิงแชมป์อาเซียนแบบนี้ตามภาพที่ทุกคนได้เห็นกันซึ่งตรงนี้แม้ว่าทางสนามแห่งนี้ยังได้รับไฟเขียวจากทาง AFF ให้ทำการจัดการแข่งขันได้แต่ก็แน่นอนว่าได้ทำให้ทาง Vietnam ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบในประเด็นนี้เป็นอย่างมากทั้งจากแฟนบอลจากชาติต่างๆในอาเซียนและก็ไม่เว้นแม้แต่จากแฟนบอลชาว Vietnam ของพวกเขาเอง ซึ่งแฟนบอลเหล่านั้นได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปต่อที่ชุดความคิดเห็นของชาว Vietnam ที่มองถึงประเด็นนี้กันในลำดับถัดไปที่ชาวอาเซียนคนแรกได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พอใจในสนามมีดิงว่าทีมชาติ Vietnam นั้นดีมากแต่ว่าสนามบอลนั้นแย่มาก นี่มันสามารถทำให้ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บได้เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวคล้ายๆกันด้วยว่า นี่มันอันตรายมากนะพื้นสนามหญ้าที่มันแข็งแบบนี้จะทำให้ผู้เล่นหลายคนบาดเจ็บได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยความประหลาดใจถึงคุณภาพหญ้าที่มันแย่ด้วยว่านี่มันคือสนามมีดิงหลังผ่านพายุหิมะมาหรือ Vietnam น่าจะมีสนามฟุตบอลที่มันดีกว่านี้นะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า นี่มันคือสนามเดียวกันกับที่เคยจัดแมตช์ที่ทีมชาติ Vietnam เจอกับทีมดอร์ทมุนด์หรือ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ก็นี่แหละที่มันเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมทีมดอร์ทมุนด์แพ้กับทีมชาติ Vietnam ส่วนคนต่อมาที่เป็นชาวอินโดนีเซียนี่ก็ได้มาคอมเมนต์ว่าแฟนบอล Vietnam เนี่ยเป็นชาติที่มักจะโจมตีสเตเดียมของอินโดนีเซียอยู่เสมอแต่สนามที่ดีที่สุดของ Vietnam กลับเป็นอย่างนี้ คุณคงจำเป็นที่จะต้องส่องกระจกดูตัวเองกันแล้วละ ในขณะที่อีกหนึ่งชาวอินโดก็ได้มาบ่นต่อไปด้วยว่านี่มันคือสนามที่เคยทำให้ผู้เล่นชาวอินโดนีเซียทั้งเอกี้มาโลน่าซายาเรียนอบิเมยูและก็เออร์นันโดเอริต้องได้รับบาดเจ็บ ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ประชดประชันด้วยว่า ถ้าหญ้าในสนามของพวกเขามันเป็นแบบนี้มันก็น่าจะดีกว่าที่พวกเขาจะสร้างคอกวัวส่วนอีกหนึ่งแฟนบอลชาวอาเซียนนี่ก็ได้มองถึงการที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอาเซียนได้ปล่อยให้สนามที่มีคุณภาพหญ้าแบบนี้ถูกใช้แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ว่าถ้าทาง AFF ยังคงอนุญาตให้แข่งขันรายการที่ดีที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสนามแบบนี้ฟุตบอลอาเซียนก็คงจะไปไหนไม่ได้ไกล ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นความรู้สึกของแฟนบอลชาว Vietnam ที่มีต่อเรื่องนี้กันบ้างครับที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ด้วยความผิดหวังว่า เราถือว่าเป็นชาติที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลนะแต่ว่าไม่สามารถลงทุนในสนามดีๆได้มันน่าเบื่อส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกด้วยว่า ผมเป็นชาว Vietnam แต่ผมเองก็ยังไม่สามารถยอมรับมันได้ด้วยซ้ำ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นด้วยว่า มันน่าผิดหวังนี่สามารถเป็นสนามกีฬาแห่งชาติของเราได้อย่างไรกัน ซึ่งก็คล้ายกันกับชาว Vietnam คนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยว่า ฉันรู้สึกอับอายขายหน้ากับสนามกีฬาแห่งชาติของเรา ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ตัดพ้อเพิ่มเติมไปอีกว่า ผมรู้สึกขายหน้าและก็อับอายทีมเหล่านี้ไม่เหมาะสมที่จะต้องเล่นในพื้นสนามแบบนี้เลย ผมนั่งในสแตนฝั่งเอที่ใกล้กับสนามมากแต่ผมเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นหญ้าที่มันเป็นสีเขียวได้เลยมันน่าเบื่อ ส่วนชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้กล่าวถึงสภาพสนามที่แย่ของมีดิงว่า มันน่าผิดหวังมากเรารู้ว่าเราสามารถเอาชนะมาเลได้อย่างง่ายดายอยู่แล้วแต่ผมก็ต้องการสนามที่มันมีสภาพหญ้าที่มันดีกว่านี้เพื่อที่ Malaysia จะได้ไม่มีข้ออ้างเพราะในแมตช์นี้ Malaysia มีเหตุผลที่จะอ้างหลังความพ่ายแพ้ตั้งแต่ก่อนเกมเริ่มเลย ส่วนคนต่อมาก็บ่นด้วยความไม่พอใจต่อไปอีกด้วยว่า นี่มันคือสนามกีฬาแห่งชาติที่มันมีทั้งเสาประตูที่มันหลุดและพื้นสนามที่มันแย่มันง่ายต่อการได้รับบาดเจ็บผมไม่เข้าใจว่าพวกเขามีการจัดการด้านสนามกันอย่างไร ซึ่งจากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ให้เหตุผลถึงเรื่องสภาพสนามที่แย่ของมีดิงว่า ฝ่ายจัดการแข่งขันได้อธิบายว่ามันเป็นเพราะว่าแสงอาทิตย์นั้นส่องไม่ถึงสเตเดียมอย่างเต็มที่สีของหญ้ามันเลยดูแย่ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์แย้งถึงเรื่องนี้ต่อไปว่าข้อโต้แย้งที่ว่าหญ้าไม่เขียวเนื่องจากขาดแสงอาทิตย์มันฟังดูไม่ค่อยน่าจูงใจสักเท่าไหร่นะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ทำไมสนามหญ้าในอังกฤษมันถึงดูเขียวขจีอย่างมากได้ล่ะทั้งที่เป็นดินแดนที่มีทั้งหมอกและก็อากาศที่เย็นตลอดทั้งปีส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความข้องใจไปอีกด้วยว่า ประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะทำไมหญ้าในสนามของพวกเขาถึงได้สวยจังมองย้อนกลับมาที่สนามมีดิงแล้วจุดจุดจุด ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า ฝั่งไทยอากาศน่าจะไม่เย็นเท่าฮานอยหญ้าก็เลยไม่ค่อยเหี่ยวเฉาแต่ว่าเสาประตูของพวกเขาเนี่ยหลุดเหมือนที่มีดิงไหม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่าผมไม่รู้ว่าอากาศที่สนามธรรมศาสตร์จะเหมือนกับที่ฮานอยไหมแต่หญ้าในสนามมหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นสวยงามมากส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงปัจจัยที่น่าจะทำให้สนามมีดิงนั้นแย่ว่าดูหญ้าในสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของ Vietnam แล้วก็ทำให้รู้ได้เลยว่าขาดปุ๋ยแล้วก็ขาดน้ำมันเป็นความขาดความรับผิดชอบจนถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมานานแต่จะได้รับการตรวจสอบเมื่อใกล้ถึงวันแข่งขันเท่านั้น เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ถ้าคุณไม่ทำการรดน้ำแล้วก็ตัดหญ้าให้มันเหมาะสมอย่างเป็นประจำ มันก็จะเป็นแค่เพียงเรื่องของความไม่ใส่ใจ เราขาดความรับผิดชอบแต่ไม่กล้ายอมรับความจริง ซึ่งชาว Vietnam คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปว่า เราจะสามารถไปเช่าสนามที่เมืองไทยเล่นได้หรือไม่ แต่ว่าจากตรงนี้ชาว Vietnam คนต่อมานี่ก็มีมุมมองที่แตกต่างออกไปครับโดยได้มาแสดงความรู้สึกต่อกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนามมีดิงเหล่านี้ว่า ผมไม่แคร์กับคำวิจารณ์จากคนที่อิจฉาหรือว่าริษยาเราทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอย่าง Vietnam จะเล่นในบ้านหรือว่าไปเยือนก็ชนะได้ ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ประเทศของเราเนี่ยยังคงยากลำบากเพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นสงครามมาสองครั้ง ก็หวังว่าเพื่อนๆต่างชาติจะเข้าใจกันนะ ลองมองดูสนามกีฬาแห่งชาติของเราและอันดับโลกของเราดูสิ เราเป็นเหมือนกับลูกจากครอบครัวที่ยากจนแต่ว่าเราเรียนเก่งมากเลยจริงๆ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวที่เป็นควันหลงจากเกม AFF ครับนัดล่าสุดที่ตกเป็นประเด็นที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์กันในวงการฟุตบอลอาเซียนที่ผมได้เก็บมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังเล็กๆน้อยๆกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามดูกันครับว่าทาง Vietnam เนี่ยเขาจะสามารถปรับปรุงพื้นสนามของพวกเขาให้ดีขึ้นได้อีกสักแค่ไหนเพราะว่าพวกเขาน่าจะต้องเล่นเกมเหย้าอีก สองถึงสาม แมตช์และหนึ่งในทีมที่ต้องไปเยือนก็มีโอกาสที่จะเป็นทีมชาติไทยของเราซะด้วย แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลนะตรงจุดใดผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ